รีวิวบ้านราคา 500 ล้านบาท พร้อมวิธีเก็บเงินซื้อค่ะคุณผู้ชม ฝนอยู่ที่งานรับสร้างบ้านและวัสดุ EXPRO 2023 ค่ะ อยู่ที่บูธ Master Plan 101 หลังนี้สะดุดตามาก ๆ ค่ะ น่าจะเป็นหลังที่แพงที่สุดในงาน ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ราคา 500 ล้านบาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชม 500 ล้านบาท ออกแบบสไตล์ยูโรคลาสสิกนะคะ ได้กลิ่นไอความเป็นอิตาลีมาก ๆ พื้นที่หลังนี้ค่ะ 5,000 ตารางเมตร ราคานี้ได้บ้านพร้อมตกแต่งภายในเลยค่ะ ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ถ้าจะซื้อก็ไม่ยากค่ะ ฝนเอาวิธีเก็บเงินมาคำนวณเล่น ๆ ดู สมมุติว่าถ้าเราเก็บเงินเดือนละ 10,000 บาทค่ะคุณผู้ชม เราก็จะได้ 120,000 บาทต่อปี เก็บ 1,000 ปีจะได้ 120 ล้านบาทค่ะ ถ้าเราอยากจะเก็บให้ได้ถึง 500 ล้านบาท เราก็แค่เก็บเงินเพียง 4,166 ปีเท่านั้นค่ะ แต่ถ้ามันยังไกลอยู่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราเก็บเงิน 1 ล้านบาทต่อเดือน เราจะเก็บเงินแค่ 41.6 ปีโดยประมาณค่ะคุณผู้ชม ก็จะได้ 500 ล้านบาท แต่ถ้าเราเก็บเงินไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ถูกแค่ 83.3 ใบ ตีซะ 84 ใบคุณผู้ชม ใบละ 6 ล้านก็จะได้ 500 ล้านบาท แค่นี้ก็จะซื้อได้แล้วค่ะ ฝนคำนวณถูกไหมคะคุณผู้ชม มาช่วยคิดกันหน่อยค่ะ ลายตาหมดแล้ว หลังนี้ส่วนตัวฝนขอชื่นชมอย่างเดียวค่ะ สวยจริง ๆ ใครสนใจไปที่บูธ Master Plan นะคะ วันนี้งานรับสร้างบ้านและวัสดุ EXPRO ปี 2566 เป็นวันสุดท้ายค่ะ